ถ้าเกิดไม่บอกใครทั้งที่นั่งอยู่เขยสะใภ้ก็แทบจะตกเต็มงานแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ยังไงเสียก็ถือว่ามาร่วมงานกันก็ขอขอบคุณแทนเจ๊แล้วก็อันนึงแดงไว้ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับเอาอย่างนี้เลยกันครับผมคนเดียวคงไม่ไหวหรอกเรื่องร้องเพลง ผมจะบอกว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่หนึ่ง โต๊ะนู้นเป็นโต๊ะที่สองโต๊ะนู้นเป็นโต๊ะที่สามย้อนโต๊ะที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโต๊ะที่หนึ่งเป็นโต๊ะที่ต่อไปถ้าโต๊ะที่หนึ่งไม่ขึ้นมาร้องหาใครไม่ได้ผมปรับเอา100 บาท เงินทั้งหมดไม่ไปไหนเข้ากระเป๋าผมคนเดียว รับประกันว่าไม่เอาไปไหนเข้ากระเป๋าผมคนเดียวเป็นค่ารถเดินทางกลับบ้านครับ เพราะฉะนั้นโต๊ะที่หนึ่งเตรียมตัวด้วยครับว่าคัดไข่แล้วก็รีบมาบอกกับ ทางด้านนักดนตรีด้วยเพื่อจะได้มีความสุขสนุกสนานกันนะครับโต๊ะที่หนึ่งเตรียมตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเช็คเลยครับก่อนที่โต๊ะที่หนึ่งจะไป